สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Heng Heng คาร์แคร์สาขา 2 นะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ดูแลรถลูกค้า 1 ท่านนะครับ เป็นรถ Honda CRV นะครับ ลูกค้านำให้เรา นำรถเข้ามาให้เราประเมินนะครับ เพื่อจะทำโปรแกรมฟื้นฟูภายในและภายนอกนะครับ จากการที่ผมดูภายในภายนอกเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็สภาพการใช้งานปั๊มพอประมาณนะครับ ไม่ได้เลอะมากนะครับ แต่คันนี้เนี่ยลูกค้าประสงค์อยากจะให้เราฟื้นฟูแบบเต็มที่เลย คือยกเบาะยกพรมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า ฟอกแบบเต็มระบบทั้งภายในและฟื้นฟูภายนอกแบบเต็มระบบของ 3M เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็กับรถ Honda CRV ครับ ไปดูครับ
ในส่วนของร้านเรานะครับ จะเริ่มต้นจากการฟอกภายในก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกอาจจะต้องถอดเบาะและพรมให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มฟอก หลังจากที่เราถอดชิ้นส่วนภายในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำการฟอกนะครับในส่วนของชิ้นส่วน รวมถึงเบาะและพรมด้วยนะครับ การฟอกที่ถูกวิธีนะครับ จะต้องใช้เครื่องมือและผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อความสะอาดและ เกิดความเสียหายของรถของลูกค้าให้น้อยที่สุดนะครับ
ในส่วนของ ภายนอกนะครับ ก็ตอนนี้จากการประเมินเนี่ยรถคันนี้เนี่ย เจ้าของก็ดูแลดีนะครับ แต่ว่าก็จะยังมีริ้วรอยนะครับจากการใช้งานพอสมควรนะครับ ด้านหลังผมนะครับ น้องก็ทีมงานน้องๆก็กำลังขัดปรับสภาพกลับมาให้ รถกลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้แล้วก็เงางามนะครับ ก็เหลือจะมีที่เราจะต้องทำให้ด้วยเช่นกันในโปรแกรมนะครับฟื้นฟูสีภายนอกคือตาไฟนะครับ จะสังเกตว่าตาไฟด้านขวาจะค่อนข้างเหลืองนะครับ ด้านซ้าย ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็จะ ค่อนข้างใส เดี๋ยวเราจะแก้ด้านขวานะครับ ที่มีสภาพเหลืองเนี่ยกลับมาให้ขาวใสเท่าที่จะทำได้ด้วยนะครับรถมันจะได้ใหม่เท่าๆกัน ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่ ฟอกตัวพรมเบาะอุปกรณ์ภายในเรียบร้อยแล้วนะครับพรมแห้งแล้วนะครับฟื้นฟูสีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆกลับเข้าไปนะครับด้านหลังผมนะครับก็อยู่ในห้องที่เตรียมประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับลองไปดูครับ จากที่ชมคลิปไปนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเป็นขั้นตอนของทางเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาหรือราคาของการทำแต่ละโปรแกรมนั้นนะครับอยู่ที่ไซส์รถอยู่ที่ความหนักเบาของอาการที่รถที่เข้ามาหาเรานะครับลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับแวะเข้ามาหาเราได้นะครับให้เราประเมินรถเบื้องต้นก่อนได้นะครับเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยเวลาเรารับโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเนี่ยอาจจะ ระยะเวลาในการทำงานอาจจะไม่เท่ากันนะครับยังไงติดต่อเข้ามาที่ร้านเราทั้งแชททั้งหน้าเพจได้เลยนะครับโอกาสหน้าถ้ามีคลิปดีๆเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ